สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ ทางนู้นก็กัปตันกับน้องไอซ์ เนี่ยเขาสวีทกันวันหยุด ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ส่วนแอดก็ปั่นจักรยานเหมือนกัน จักรยานคู่ใจของแอดนะคะเนาะ จะเอาใช้งานแล้วได้ปั่นแล้วเนี่ย
เราก็ปั่นจักรยานกันคนละคันคนละคันเลยนะ
แต่ว่าแอดไนนะไม่ได้ปั่นจักรยาน แอดไนขี่สกูตเตอร์ จักรยานค่อยนะนิ่มมากเลยจักรยานอะ นี่ จักรยานค่อยน่ะ ขี่นิ่มนิ่ม
เหรอ
เฮ้ย จักรยานสองคนนี่อะไรไม่รู้
คันนู้นนิ่มมากนะ
นิ่มมากเลยคันนี้น่ะ ชิวๆ ไปก่อนนะ อาหลง ดื้อเด้อหนูนะ จริงๆ นะ พี่แดไม่หลอก จักรยานพี่แดน่ะนิ่มมากเลย เหมือนกันนี่ของพี่แดยางแบน
นี่ถ้าลมไม่อ่อนนี่ผมแซงพี่แดแล้วนะเนี่ย
จริงหรือเปล่า แต่น้องไอซ์บอกว่าจักรยานกัปตันน่ะแข็ง
ไม่ ตอนนั้นมันค้างเกียร์สองอยู่
อ๋อ
ลงเกียร์หนึ่งมันจะ
อ้าว แล้วพี่นายหายไปไหนอ่ะ ไม่รู้
เหมือนกันนะพี่
พาไปเล่นน้ำอ่าง
ล่าสุดก็วันนี้หลายคนก็อาจจะทราบนะว่าเป็นวันพระนะ เราก็ไม่สามารถไปทำงานได้
นี่หน่อไม้เยอะแยะ
ในขณะเดียวกันนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะไปเข้าป่ากับข้าวไว้นะครับ
เอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว
ลืมนะ ลืมมาบอกเรา
เฮ้ย อะไรไม่รู้ ไป ไปหาแม่ไป ตาเอาลูกขึ้นรถหน่อยตา ไป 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 ตา ตา เราขอจอดดูตรงนี้ก่อน
นี่ส่วนอันนี้ก็ปั่นจักรยานนิ่มเลยนะพี่ท่าน
จักรยานเราชิวๆ แต่ว่าสองคนนู่นแหละ บางอายงุยล้นเทียจะไหนไว้ ไม่เมนติตู้ติตู้ เฮ้ย ทำไมกัปตันกับน้องไออะ เจ้าต้องลากแล้ว เฮ้ย นี่นี่พี่จะดูเห็ดตรงนี้ก่อน พี่จะดูเห็ด พี่จะดูเห็ดตรงนี้ก่อน ขอดูตรงนี้ก่อน
ไอ้ล้อเบรกดีด้วย ไหวไหม ต้องกลับไปเปลี่ยนรถซาเล้งไหม นั่งดีไหม คนนั่ง
มาพามาดูแถวนี้ก่อน ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ไม่เจอเลย ไม่เจอสักดอก ไม่เจอสักดอก ไม่เจอ ไม่เจอสักดอก ไอ้ดำ ไอ้ดำ อย่าเข้ามา ไม่เจอสักดอก ไปเลย นำหน้าไปเลย ใช่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ